หลุดพ้นจากมาร นะครับหลุดพ้นจากมาร มารคือความยึดถือในรูปในเวทนา ในสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อยังยึดถืออยู่นะครับก็ติดข้องกับมาร มารทำให้หวั่นไหวให้เป็นทุกข์ กามพยาบาทวิหิงสากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก หรือว่ากามธาตุพยาบาทธาตุวิหิงสาธาตุทำให้หวั่นไหวเป็นทุกข์ การไม่เที่ยงนะครับการเกิดดับการไม่เที่ยงการเป็นทุกข์การเป็นอนัตตา ฉะนั้นการที่เราเบื่อหน่ายใน มารนะรูปมารเวทนามารสัญญามารสังขารมารวิญญาณมารเนี่ย เบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัดคลายความขัดเคืองคลายความลุ่มหลงคลายความมัวเมาคลายความยึดติดนะครับ ก็จะหลุดพ้นจากมารนะครับเมื่อหลุดพ้นจากมารแล้วไม่หวั่นไหว ไม่เป็นทุกข์ นะครับกับความเกิดดับ กามบ้างพยาบาทบ้างวิหิงสาบ้างเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียนบ้าง ราคะโทสะโมหะความพอใจพอใจ ความเครียดความหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน นะครับความยินดียินร้าย ความชอบความชังความเกลียดความกลัวความหวั่นไหวเกิดขึ้นนั่นเอง มันก็ลุกลามบานปลายไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ไปยึดถือมั่น ยึดถือ นะครับ เมื่อไปยึดถือก็ไม่หลุดพ้นนะครับอดีตอนาคตปัจจุบันเราเขาของเราของเขาเป็นเราเป็นเขา เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารหยาบละเอียดปาณีต นะครับทำให้หวั่นไหวได้หมด ฉะนั้นการที่เรา เห็นความเกิดขึ้นของมาร ความหวั่นไหวความเกิดดับความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาของมาร ก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายก็หลุดพ้นหมดความเพลินพอใจอยากใคร่ หมดความยึดติดยึดถือยึดมั่นในความเป็นมาร ไม่ว่าขันธมาร อภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมารกิเลสมาร นะครับ ก็หลุดพ้นนะรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้และเบื่อหน่าย รู้แล้วว่ามันเกิดดับรู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับมันเป็นมาร มารเกิดขึ้นทำให้หวั่นไหวทำให้วุ่นวาย ทำให้เศร้าหมองให้เร่าร้อน เครียดหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน นะครับเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจเสียเวลา เสียสุขภาพกายสุขภาพจิตมารก่อกวน ประสาทกวนศีลกวนสมาธิกวนปัญญาศรัทธาความเพียร เสียควรนะควรให้เสียอารมณ์เสียใจเสียความรู้สึกเสียความตั้งใจนะครับ มารนี่ มันเพราะไปยึดนะครับมารก็เลยได้ช่องทำให้หวั่นไหวยกโคลน ยกโครงหรือว่าวุ่นวายนะ วงเวงวุ่นวายวอกแวกหวั่นไหว นะครับ นั่นคือมาร ฉะนั้นการที่เราเห็นมารเกิดดับ เห็นมารไม่เที่ยงมารเป็นทุกข์ มารเป็นอนัตตา นะครับก็เบื่อหน่าย วางเฉยไม่ยินดีในมาร ละความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นทิ้งความยึดมั่นถือมั่นนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในมาร ขันธมาร รูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นะครับก็หลุดพ้นจากมาร เมื่อหลุดพ้นจากมารก็ไม่หวั่นไหวนะไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองไม่เสื่องซึมไม่เซ็งไม่เบื่อไม่หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน นะครับไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมา ไม่ไปเบื่อไปอยากไม่ไปยึด ไม่ไป สับสนวุ่นวายนะครับไม่ไป ดึงดูดผลักดันนะครับไม่ไปเก็บกดกดดันเคร่งเครียดเคร่งครัดนะครับกับมาร เพราะมารนี่ชอบโน้มไปโน้มมานะโยกไปโยกมาทำให้หวั่นไหว นะครับทำให้ประสาท นะครับทำให้เครียดให้เก็บกดให้กดดัน ให้ต้องเสียสติเสียสมาธิเสียอารมณ์เสียใจเสียความรู้สึกเสียเวลาเสียทรัพย์ ครับฉะนั้นการที่ หลุดพ้นจากมารนะครับก็ไม่หวั่นไหวก็ไม่เดือดร้อนไม่ฟุ้งซ่านไม่สับสนไม่เครียด นะครับไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นกังวลไม่เป็นห่วง นะครับเมื่อหลุดพ้นจากมารแล้วก็สว่าง นะครับเหมือนออกจากอุโมงค์ก็สว่างโล่งโปร่งนะไม่ทึบไม่อึบไม่อับเฉาไม่ อับชื้น นะครับไม่เสื่องซึม นะครับไม่ทุกข์ทรมาน ไม่เจ็บปวดไม่ ทุกข์ทรมานไม่ทุกข์ยากลำบากไม่ติดขัด นะครับไม่เสียเวลา ฉะนั้นให้หลุดพ้นจากมารนะครับเห็นมารเกิดขึ้นเกิดดับ เป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตา มารไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นกิเลสมาร ขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร นะครับก็คลายความยึดติดยึดถือยึดมั่นเพราะมาร มันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันเกิดดับอย่าไปหวั่นไหว อย่าไปวุ่นวายอย่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง อย่าไปยึดถือยึดมั่นในความเป็นมาร นะครับเพราะมารกิเลสมารรักโลภโกรธหลง รูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาสังขารวิญญาณบ้างกุศลอกุศลบ้างอัพยากตะบ้าง กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารปรุงแต่งไปเรื่อย เทวบุตรมารทั้งหญิงทั้งชายทุกเพศทุกวัย มัจจุมารความเป็นความตายนะครับมารก็ ทั้งล่อทั้งลวงทั้งหลอกทั้งหลอนนะครับทั้งให้ยินดียินร้าย มารดีมาร้าย ไปดีไปร้ายสุขทุกข์ บุญบาปกุศลอกุศล มารแสดงอาการทางกายทางจิตทางรูปทางนาม ความไม่ยึดมั่นความเบื่อหน่ายเห็นการเกิดดับความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของมารไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรามันเป็นมาร นะครับก็เบื่อหน่ายก็หลุดพ้นหมดความเพลินพอใจอยากใคร่ หมดความยึด นะครับเห็นมารเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายไม่น่ายินดี นะครับไม่น่าปรารถนา สละทิ้งขว้าง นะครับปล่อยวาง นะครับก็หลุดพ้นจากมาร ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องเป็นทุกข์นะครับไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเสียสติไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียสมาธิไม่ต้องหมดปัญญา นะครับไม่ต้องหมดศรัทธาความเพียร เพราะมารนี่ชอบเผาลนนะหลอกล่อหลอกลวงหลอกหลอน นะครับชอบทำให้เป็นห่วงเป็นกังวลนะมารทำให้เครียดให้เก็บกดกดดัน ทำให้หวั่นไหว มารชอบทำให้เชื่อมโยงเชื่อมกายเชื่อมจิตเชื่อมรูปเชื่อมนามเชื่อมธาตุเชื่อมขันธ์เชื่อมอายตนะตัดการเชื่อมต่อ นะครับเมื่อไม่เชื่อมต่อไม่หวั่นไหวไม่ต้องคอย รอคอยหวังคอยกังวลคอยห่วงไม่ต้องคอยอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ใครอย่างไรไม่ต้อง นะครับจะไปจะมาจะอยู่จะกินจะใช้จะหาจะจ่าย จะเป็นอย่างไรก็ช่างมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ เพราะถ้าเป็นเรื่องของเราแล้วมันมั่วมันยุ่งมันเหนื่อยมันดึงมันดันมันครอบงำมันคอย หวาดระแวงกังวลสงสัยอยากรู้อยากเห็น อยากสัมผัสอยากรับรู้ นะครับมันก็ติดข้อง ยึดติด ยึดถือยึดมั่นโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นการหลุดพ้นจากมารจึงเป็นความไม่หวั่นไหวนะครับไม่เป็นทุกข์นะครับก็สุขดี นะสุขสบายเพราะความไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่อยากมากไม่ลำบาก นะครับไม่ต้องคอยชะเง้อมอง ไม่ต้องคอยดูคอยฟังไม่ต้องคอยถามตอบสนทนาไม่ต้องคอยโทรหาตามหานะคอยติดตาม นะครับไม่ต้องคอยถูกใจผิดใจไม่ต้องคอย ดีใจเสียใจนะครับไม่ต้องคอยชอบคอยชังคอยคิดคอยกลัวคอยห่วงคอยหวง นะครับเพราะว่าหลุดพ้นจากมารแล้วก็ว่าง นะว่างจาก มาร นะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันวุ่นวายกับมารเนี่ยชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายวุ่นวายกับมารทั้งตัวเองและผู้อื่น นะครับเป็นมารหมด ฉะนั้นการหลุดพ้นจากมารหลุดพ้นจากตัวเองหลุดพ้นจากผู้ทั้งตัวเองและผู้อื่นทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตภายในและภายนอก นะครับหลุดพ้นจากมารแล้วก็ว่าง นะครับไม่วุ่นวายแล้วก็สงบไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็เย็นไม่เล่าร้อนแล้วก็มั่นคงไม่หวั่นไหวแล้วก็นิ่ง นะครับไม่วอกแวกแล้วก็เป็นอิสระไม่เป็นทาส นะครับหลุดพ้นจากมารนะครับไม่ต้องเป็นเพื่อนมารไม่ต้องเป็นอะไรกับมารไม่ต้องมีอะไรกับมารไม่ต้องเอาอะไรกับมาร นะครับไม่ต้องได้อะไรกับมาร เพราะว่ามารเนี่ยชอบมีอาการ สารพัดอาการ รักษาอาการตามอาการทำให้เกิดอาการต่างๆมากมาย จากการหลุดพ้นจากมารจึงไม่ต้องตาม รักษาตามดูแลตามปกป้องตามคุ้มครองปล่อยวางหลุดพ้นเป็นอิสระจากมารทั้งหลาย นะครับ ความไม่ยึดมั่นนะครับก็หลุดพ้นจากมารครับถ้ายังยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าอยู่ ก็ยังหวั่นไหวและเป็นทุกข์กับมารอยู่ เมื่อเราไม่ยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าก็ไม่หวั่นไหวนะครับก็หลุดพ้นจากมารก็สงบ นะครับมั่นคงตั้งมั่นเป็นอุเบกขาได้ นะครับการให้เราหลุดพ้นจากมาร ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหลุดพ้นจากมาร แล้วก็มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้านะครับเกษมเป็นมงคล นะครับไม่อย่างนั้นละอกุศลแทรกตลอดเป็นอัปมงคลเป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นห่วง ฉะนั้นเราก็เลยปล่อยวาง ไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นไม่ยึดติดในขันธ์ทั้งห้าก็หลุดพ้นจากมารก็ผ่องใสล่าเริงแจ่มใสเบิกบานเอิบอิ่มสงบสุขสงบเย็นกินอิ่มนอนหลับ ไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายกับตัวเองและผู้อื่นหยุดได้นิ่งได้เฉยได้แล้วแล้วไปได้ไม่อะไรกับอะไรได้ นะครับ หลุดพ้นจากมาร